Biscuit Joiner DeWALT DCW682 ปรับอะไรได้บ้างมาดูกัน อย่างแรกเลยคือปรับองศาตามมุมที่เราต้องการจะจอย ตรงนี้บิดคลายออกแล้วมันก็จะปรับองศามีตัวเลขบอก ตอนนี้ก็ 45 องศาในกรณีที่เราจะเข้ามุม 45 องศา แต่ว่าโดยปกติส่วนมากเราก็จะใช้ 90 องศา แล้วก็บิดล็อกให้แน่น ฟังก์ชันต่อไปก็คือปรับตามความหนาของไม้ที่จะใช้ เราจะคลายลูกบิดตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็หมุนตัวลูกบิดตรงนี้ให้มัน ชนกับไม้เพื่อเป็นการบอกมันว่าไม้ที่เราใช้เนี่ยหนาแค่ไหน จากนั้นก็จะมาดูตรงขีดสีแดงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ใบคัตเตอร์มันเจาะไม้ ฟังก์ชันต่อไปก็ปรับตามขนาดลูกบิสกิตที่เราใช้โดยการหมุนตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์ 0 มันก็จะออกมานิดหนึ่งเป็นเบอร์ที่เล็กสุด ปรับไปอีก 1 คลิก ก็จะเป็นเบอร์ 10 มันก็จะออกมาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ปรับไปอีก 1 คลิกก็จะเป็นเบอร์ 20 ก็จะออกมาเยอะที่สุด มาดูประสิทธิภาพคายขี้เลื่อยของ biscuit joiner DeWALT ตัวนี้ ช่องนี้มันจะเอาไว้ใส่กับถุงเก็บขี้เลื่อยตัวนี้ การทำงานคือพอมันเจาะเสร็จเนาะมันจะมีอาศัยแรงลมของมอเตอร์ปั่นเอาขี้เลื่อยออกมาตรงนี้ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูว่ามันเก็บขี้เลื่อยได้สะอาดแค่ไหน มาดูประสิทธิภาพของระบบเก็บฝุ่นมัน อันนี้ยังไม่เจาะเนาะเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูสดๆเลย เนี่ยเจาะแล้วนะ เห็นไหม สะอาด แทบจะไม่มีฝุ่นเลย มีฝุ่นแค่เศษแบบเอามือจับอะถึงรู้สึก ของดี มาดูฝุ่นที่เราเจาะเมื่อกี้ เท เนี่ยมันเก็บเข้าถุงเก็บขี้เลื่อยได้โคตรดี